สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาสอนการใช้งาน SmartBiz 366 นะคะ โดยที่วันนี้นะคะจะเป็นการสอนการสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับอนุมัติจัดซื้อมาแล้วนะคะ ก็คือเราจะมาทำใบ PO โดยดึงใบขออนุมัติจัดซื้อที่เราเคยทำไว้ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เรามาที่เมนูระบบซื้อนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่เมนูสั่งซื้อสินค้าค่ะ หรือว่า PO ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าสั่งซื้อสินค้าแล้วนะคะ ให้เรากดเพิ่มค่ะ เมื่อกดเพิ่มแล้วนะคะ ให้เรามาที่ช่องค้นหาเอกสาร PR นะคะ กดคลิก 1 ทีค่ะ จากนั้นนะคะ จะมีหน้าต่างใบขอซื้อสินค้าเด้งขึ้นมานะคะ ก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นข้อมูลใบสั่งซื้อสินค้าที่เราเคยทำไว้นะคะ เราก็กดคลิกเลือกได้เลยค่ะ เมื่อเรากดคลิกเลือกแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้าเด้งขึ้นมาตามที่เราเคยทำใบอนุมัติจัดซื้อไว้เลยค่ะ เราก็ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารอีกครั้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่เอกสารตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตรวจสอบราคาให้ถูกต้อง แล้วกดบันทึกปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดบันทึกแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่ารายการ PO นะคะ จะมีรายการใหม่ที่เราได้ทำไว้เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิธีการสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับอนุมัติจัดซื้อนะคะ โดยที่เราเนี่ย ดึงใบ PO เราทำใบ PO โดยที่เราดึงใบขออนุมัติจัดซื้อที่เราเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งเมื่อเรามาที่หน้าเมนูของใบขอซื้อสินค้านะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงสถานะจะมีคำว่า PO ขึ้น แล้วก็มีคำว่าสำเร็จนะคะ หมายความว่าตัวใบขออนุมัติจัดซื้อที่เราเคยทำไว้อะค่ะ ได้รับการอนุมัติและได้ทำเป็นใบสั่งซื้อหรือว่าใบ PO เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ